ใครมาเคาะประตู เดี๋ยวหมามีไปดูก่อนนะว่าใครมาเคาะประตู อืม ไม่เห็นมีใครเลย อืม ใครเคาะประตูอีกแล้ว มามีไปดูก่อนนะ ก็ไม่เห็นมีใครนี่ ใครมากวนนะ <laughs> ข้าคือแม่มดผู้วิเศษที่จะมาเปลี่ยนแปลงแม่เด็กๆที่ปล่อยให้ลูกติด ไอแพด <laughs> นี่คือผลไม้เปลี่ยนนิสัยสำหรับแม่ๆที่ปล่อยให้ลูกติด ไอแพด อีกแล้ว ใครมาเคาะ เอ้า ไม่มีใครอีกละ อืม เอ้า ใครเอาตะกร้าผลไม้มาวางไว้ตรงนี้ อืม กำลังหิวพอดีเลย น่ากินด้วย ลองชิมดูดีกว่า ฮ่าเจอแล้ว หนูน้อยผู้ติด iPad หนูน้อย แม่เจ้าไม่สนใจเจ้าแล้ว เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงหนูเอง มาแล้ว <laughs> เราไปเล่นกันดีกว่า นะโอเคไหมโอเคไหมคะ
โอเค
เธอเป็นหนูน้อยติด iPad ใช่ไหม ตอนนี้แม่เธอไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวฉันจะสอนเธอเอง ไปกันเถอะ หนูอยากเล่นอะไร เดี๋ยวฉันจะเสกให้หนูเอง จริง ว้าว เอาเพิ่มไหม
Yeah.
เอาเพิ่มไหมคะ จริง
Yeah.
อย่า สนุกไหม อันนี้สีอะไรคะ สีม่วง ภาษาอังกฤษอ่านว่า purple อันนี้สีอะไรคะ
B.
อันนี้ yellow สีเหลือง
Oh.
ต่อมาอันนี้สีอะไรคะ
Beauty.
pink สีชมพู
Papa.
อันนี้สีอะไรคะ
Papa.
blue สีน้ำเงิน
Papa.
และนี่สีอะไรคะ
E.
green สีเขียว โอเค เก่งมากเลย
E.
เจ้าหนูน้อย
R.
เจ้าอยากจะเล่นอะไรอีกข้าจะเสกให้เจ้าทุกอย่างเลย แต่เจ้าต้องสัญญาก่อนนะ ว่าเจ้าต้องเล่น iPad ให้เป็นเวลา
Okay.
ว้าว
V O V O.
เก็บใส่เลยหนูน้อย
Next.
โอเค เก็บลูกบอลใส่ให้เป็นที่ เก็บเข้าที่เข้าทาง
Mommy, ไม่ใช่มัม
อย่า
ป๊า
โยนอย่างนี้ค่ะ โยนอย่างนี้นะหนู โยน อ้าว โยน เฮ้ยเอ้ยทำไมค่ะ ใช่เก่งอย่า
Mommy.
จ๋า
Mommy.
ว้ แม่มดขอฝากถึงแม่ๆทุกคนนะคะ เราควรแบ่งเวลาให้เด็กๆเล่น iPad อย่างเป็นเวลา และพาเขาทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการของเขา ถ้าแม่ๆคนไหนปล่อยให้เด็กๆอยู่กับ iPad นานเกินไป แม่มดจะไปหาถึงบ้านแบบนี้เลย วันนี้แม่มดต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะมีภาระเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วหนึ่งคน บ๊ายบาย